รีวิวเครื่องเล่นเทป CD แล้วก็วิทยุนะครับยี่ห้อ Sony นะครับ ตัวนี้โมเดล CFD E500 TV นะครับใช้งานได้เต็มระบบนะครับไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับมีสายไฟแถมให้เรียบร้อยนะครับสินค้าพร้อมใช้ตัวนี้มีนาฬิกาดิจิตอลในตัวนะครับ มีฐาน backup นะครับด้านหลังมีเลข serial ยังอยู่เลยนะครับลังฐานสะอาดเอี่ยมครับ มีสายไฟแถมให้พร้อมใช้เลยนะครับเสาวิทยุมหาไม่งอตรงรุ่นนะครับ เครื่องมีรอยบ้างนิดหน่อยตามกาลเวลานะครับตรงแกนลำโพงเป็นเหล็กนะครับสวยนะครับตัวนี้เริ่มต้นเสียบปลั๊กด้านหลังนะครับ เปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องปุ๊บมันจะมีไฟติดอย่างนี้นะครับ โซนนี้จะเป็นปุ่ม power แล้วก็โซนนี้จะเป็นพวกตั้งปิดตั้งปลุกตัวนี้ตั้งปิดตั้งปลุกได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ โซนตัวนี้เป็นโซนนาฬิกาตรงนี้เป็น snooze เพิ่มแสง หรือว่าเป็น snooze นาฬิกาปลุกนะครับเพิ่มแสงจอได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบ CD นะครับ CD รองรับ Audio Disc นะครับไม่ได้รองรับ MP3 นะครับ Audio Disc นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นส่วนของ นาฬิกาฝั่งนี้จะเป็นส่วนของเครื่องเล่นต่างๆกด play นะครับ วันนี้เป็น volume นะครับอันนี้เป็นฟังก์ชัน CD วิทยุแล้วก็เทปหูฟังนะครับเซลล์ปกตินะครับ พวกนี้จะเป็น next track นะครับอันนี้จูนขึ้นวิทยุอันนี้จะเป็นกอเทป อันนี้จะเป็น record เทปนะครับ พวกนี้จะเป็นตั้งโปรแกรมเนี่ยนะครับ shift random นะครับ ตัวนี้ตั้งโปรแกรมของ CD นะครับ ผมทดสอบอัดนะครับขออนุญาตเปิดแค่ intro นะครับปติดลิขสิทธิ์นะครับ ผมจะทดสอบอัดจาก CD ลงเทปนะครับกด record รอบหนึ่งจะขึ้นคำว่า REC แล้วกดอีกรอบหนึ่งก็จะเริ่ม record record ค้างคือกำลัง record อยู่นะครับ ทดสอบคร่าวๆนะครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์กันนะครับ กด stop รอบหนึ่ง CD หยุดนะครับกดมาลองฟังเทปดูก็กด ปุ่มเทปด้านนี้นะครับมัน ไป2นาทีกดกรอกลับ มีตัวเลขบอกหมดนะครับว่ากรอไปถึงเท่าไหร่
ครับ ว่าได้ทำ
นี่ฮะอันนี้ที่อัดจาก CD เมื่อกี้นะครับนะฮะมีตัวเลขบอกหมดเลย ไป1 ถึง 2เนี่ยฮะที่เราอัดไป ประมาณ2เลข2ประมาณนี้นะครับ เนี่ยกอซ้ายกอขวาจะบอกหมดเลยตัวเลขนะครับอันนี้กอขวา นะครับต่อไประบบวิทยุนะครับ กดตรงกลางนะครับ FM วิทยุตัวนี้มีโหมด AM TV TV 12 Channel นะครับแล้วก็ FM นะครับ FM คลื่นถึง 90 เมกะเฮิรตซ์บ้านเรานะครับ FM คลื่นสั้นนะครับแล้วก็มีระบบ
วจและไม่ตอบคำถามสุขภาพใดๆเลย ไม่ยุ่งยาก
TV 12 Channel AM อันนี้ TV จะมี 12 Channel นะครับ นะครับ Channel บ้านเรารับได้จะประมาณ1ถึง2 Channel นะครับ มันเป็นคลื่นของญี่ปุ่นนะครับ เนี่ย2 Channel กดอีกรอบหนึ่งจะเป็น FM นะ จะรับได้ตั้งแต่ ถึงคลื่น90 บ้านเรานะครับ
ร้องไห้และจะยิ้มได้มากกว่าเธอ
เสียงดีนะครับ
Land of golden temples and ornate mosques,
เดี๋ยวผมทดสอบอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
beliefs and rituals,
กดเหมือนเดิม Record
travelers seeking spirituality will find uplifting experiences in Thailand.
กระพริบ กดอีกรอบหนึ่ง Record ก็คือเริ่มอัดนะ ครับ
Supporting all faiths, Thailand offers a wide variety of destinations and opportunities to learn about religions and their practices,
เสียงดีครับ รุ่นนี้นะครับ
with each community welcoming and open to travelers.
กด stop รอบหนึ่งก็คือหยุดอัดนะครับ
Pay
กดเทปมาฟังดูกอซ้าย มีตัวเลขบอกหมดนะครับ กด play
Find uplifting experiences in Thailand.
ที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
Supporting all faiths, Thailand offers a wide variety of destinations.
ต่อไปฟังระบบเทปเต็มๆนะครับ ม้วนเทปใส่นะครับ กด play
濡れた翼も銀
เสียงดีมากนะครับ
色。
เดี๋ยวลองฟังเพลงไทยนะครับ
รักเต็มปรีไม่มีรู้ใคร ชีพถูกฝัง ความรักยังเวียนว่ายเคียงคู่เธอไม่คลาย ฝากวิญญาณไว้
โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ